คนเราเกิดมาทุกคนย่อมใฝ่ฝัน ต่างมีความฝันสดใส คงมีสักวันสักวันที่เข้าใจ กฎเกณฑ์ชีวิตทุกคน คนเราผ่านมาพบผ่านในสิ่งใด มีความหมายจดจำ เรามีบทเรียนหัวใจที่ชอกช้ำนั่นแหละชีวิตผู้คน ช้าก่อนอย่าใจร้อน ด่วนตัดรอนชีวิตเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ช้าก่อนอย่าใจร้อนเล่า เจ็บปวดร้าวจะเท่าไร คนบางคนเขาทุกข์ทนยิ่งกว่า
สวัสดีพี่จูนครับ
เรายังดีกว่าคนหลายคนที่ไร้ค่า
สวัสดีคุณโฟลก
มันเป็นเพียงเหตุการณ์ผ่านไปและผ่านมา ขอเวลาพักเหนื่อยหายใจ
พี่ตุ้ยมาร้องให้ใครขับนะพี่เบิร์ดขับอยู่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแมน สวัสดีพี่พีชสวัสดีน้องจูน
คนเราเกิดมาทุกคนต้องเรียนรู้ ต่อสู้ชีวิตจิตใจ
สวัสดีหนึ่งร้อยห้าสิบหกท่านเสียงดีขอบคุณครับ
มีวันเวลาเหมือนลมที่ผ่านไป นี่แหละชีวิตไม่ยั่งยื
เดินทางปลอดภัยขอบพระคุณมากครับคุณสตากบบัสวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่กาญจนา
น
สวัสดีครับก็เสียงดีก็บอกเสียงเสียงชัดเจนมากสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่ปุ๊นะครับสวัสดีคุณอนุวัฒน์สวัสดีครับสวัสดีคุณพลอยสวัสดีคุณวันดีบ้านดอนสวัสดีครับสองร้อยสิบสามท่านแล้ว ช่วยกันรัวหัวใจก็บอกจะไปไหนกันครับพี่นี่กำลังเดินทางกลับกรุงเทพนะครับพี่พี่
กระแสลมยิ่งแรงพัดผ่านดวงวิญญาณยิ่งกล้ายิ่งแกร่งฝ่าคลื่นลมด้วยใจมุ่งมั่น ดวงตะวันสีทองส่องแส
สวัสดีพี่มี่สวัสดีครับพี่มี่พี่มี่สวัสดีครับ
ง
คุณภรรยาบอกเดินทางปลอดภัยนะคะน้องจูนบอกเดินทางปลอดภัย
เกิดเป็นคน นั้นสิ่งประเสริฐเกิดมาแล้วให้กำลังใจ อยู่เยี่ยงคนยืนสู้ต่อไป ตราบเท่าลมหายใจยังอยู่ ชีวิตคน ดิ้นรนไปสู่จุดหมาย ลม หายใจ ท้าทายต่อสิ่งน่ากลัว ตัวของตัว หัวใจไม่คิดหวาดกลัว ดี หรือชั่ว รู้ตัวเราต่างรู้ตัว เราต่างรู้ตัว
คุณสายที่บอกพี่นุ้ยดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคนด้วยนะคะ คุณสตางค์มาเดินทางปลอดภัยสวัสดีพี่จูนนะครับอิทธิพลพี่จูนสวัสดีครับจูนลูฟี่สวัสดีจ้าพี่ สวัสดีเดินทางปลอดภัยค่ะมีความสุขกับเสียงเพลงค่ะ สวัสดีค่ะพี่พี่เที่ยวไหนมาเพิ่งกลับมาจากเชียงรายครับไปทำบุญกันมาครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสองร้อยสี่สิบห้าคนแล้ว คุณสมชายส่งถูกใจมาให้ขอบคุณครับ
อย่าใจร้อน ด่วนตัดรอนชีวิตเรา ช้าก่อนอย่าใจร้อนเรา เจ็บปวดเราจะเท่าไร คนบางคนเขาทุกข์ทนยิ่งกว่า เรายังดีกว่าคนหลายคนที่ไร้ค่ามันเป็นเพียงเหตุการณ์ผ่านไปและผ่านมา ขอเวลาพักเหนื่อยหายใจ ขอเวลาพักเหนื่อย หายใจ
โอเค
ขอบคุณครับ
นี่พี่ในนี้บอกว่าอะไรเนี่ยตอนพี่ตันตันเชิญยิ้มบอกสวัสดีครับพี่นุ้ยพี่ตุ้ยพี่พี่น้องๆ
สวัสดีตันตัน
พี่นุ้ย คุณวราพรบอกสวัสดีครับพี่พี่ทุกคนคุณแต่บอกพี่ตั๊กมาป่ะครับพี่
กลับไปเมื่อตอนหกโมงเช้าแล้ว นั่งเครื่องกลับไปแล้ว นะครับพี่พี่พี่ก็ไม่น้องๆก็คงอยากนั่งเครื่องแหละแต่ว่าพี่พาเข้ามามารถมารถ มารถตู้ไม่มีรถอะไรเลยนอกจากรถตู้ นั่งเครื่องก็ไม่ได้ร้องคาราโอเกะกันนะเด็ นะครับ
แอร์เขาห้าม
อันนี้ก็ อันนี้ก็จะมีพี่ตุ้ยรถตู้
เออ
นะน้องเต๋าติงต้อง
ครับ
กัดเชียงกง
ฮะ
แป้งสปริงซอง
ใช่
มาร์คหมีบ้านหม้อ
เออ
แล้วก็น้องบาส พี เอส Stereo
เออโหเป็นไง
นั่งหน้าอีกสองคนก็จะมีพี่เบิร์ส
พี่เบิร์ดบอยแบนด์
เบิร์ดบึ้นบึ้น เป็นคนขับ
เออ
แล้วก็จะมีน้องดิว
พี่ดิว
ดิว อ่ะ
ดิวดึงดัง
อันนี้คือลูกชายพี่ตุ้ย นะครับมาเป็นรับหน้าที่มาเป็นตากล้อง
แล้วแต่ครับ ครับ
ให้เราในวันนี้นะฮะอ่านคอมเมนต์ไปเลย
ฮะ ในนี้เขาบอกว่าอะไรเดี๋ยวสักครู่นะครับคุณภรรยาที่แสนดีบอกว่าคุณคือพลังงานแห่งความสุขขอบพระคุณมากครับคุณวราพรสวัสดีค่ะ
ครับ ตอนนี้เข้าประตูสู่ล้านนาแล้ว
ใช่ใช่ใช่กำลังจะออกสุดขอบล้านนา
อ่าครับผม
นะครับน้องโอบอกสวัสดีพี่ชาย
สวัสดีน้องโอครับโอนพเก้าป่ะ
และทุกคนนะครับ ใช่ครับ
อ้าวสวัสดีครับพี่โอพี่โอสวัสดี
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับผม
คุณวิชาญบอกสวัสดีครับคุณนุ้ยและทุกท่านใช่ครับตอนนี้คอมเมนต์ก็สุดแล้วพี่โอนพเก้าก็ส่งหัวใจมาขอบพระคุณมากครับ
คุณวิชาญนี่นะฮะ อันนี้เขาเก่งมากเลยนะคุณโอเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ธรรมดานะครับเขาเป็นนักแสดง
ครับพี่ อ่า
ศิลปะพื้นบ้าน
อ่าเออ
นะศิลปะการแสดง
เออ
แล้วก็ยังมีธุรกิจเพชรพลอยเป็นของตัวเองด้วย
เหรอ อะไร
นะครับคุณโอนพเก้าน่ารักมากๆหล่อน่ารัก
ขอบพระคุณมากครับ เออ
นะครับ
เสียงโอเคไหมฮะพี่ๆเดินทางกลับกันแล้วเหรอครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
กลับแล้วครับมาสามวันละ
สวัสดีพี่แนนซี่ซีแนนด้วย
สองคืนสามวันเนาะ
ใช่พี่
ใช่ป่ะกัน
ใช่ใช่
โอเคโอเค
พี่จูนบอกกลับมาถึงแล้วเนี่ยมีโอกาสเจอกันนะพี่
จูนเหรอ
พี่จูนพี่จูนเนี่ย
พี่จูน
พี่จูน
ที่พากย์เสียงวันพีช
ดู ดูพี่พี่
โอ้ยลูฟี่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อพี่จูนผมขอโทษทีนะวันที่สิบหกสิงหาที่ผ่านมา
ฮะ สิบหก
ไม่ได้ไปร่วม
ติดภารกิจไงพี่นุ้ย
นะฮะไองานกาล่าดินอะไรวะ
กาล่าเปิดเปิดตัววันพีซฟิล์มเรด
เขาเรียกอะไรนะ
รอบสื่อมวลชนครับ
รอบสื่อมวลชนไม่ได้ไปต้องขออภัยด้วยนะฮะรูฟี่
วันพีซฟิล์มเรด
รูฟี่เสียงรูฟี่
โช นี่เสียงใครเนี่ย
เสียงรูแฟบ
<laughs> เสียงมันเพื่อโหราในหนัง พี่
เดี๋ยวรอเลยนะฮะหนังเข้าเมื่อไหร่เนี่ย
ฮะ เออวันที่ยี่สิบห้าฉายครับ
ยี่สิบห้าฉายจริงแล้ว
ใช่ครับพี่ใช่ใช่
นะครับวันที่สิบหกที่ผ่านมาเป็นรอบเพลส
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบห้านะฮะใครที่ชอบดู
รอบฉายจริง การ์ตูนอนิเมะญี่ปุ่นที่เป็นแบบซีรีส์ยาวๆแบบนี้ยี่สิบห้าปีแล้วครบรอบยี่สิบห้าปีวันพีซไปติดตามกันได้เลยสนุก
นะครับ ก็ไปชมกันเลยนะครับ
สนุกแน่นอน
อ่ะ
เดินทางปลอดภัยครับพี่สนคนสระแก้ว
อ่าการว่าไงลูก
เออพี่กั๊กช่วยหน่อย
สวัสดีครับอาจำหลัดสินเทาตอนนี้เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วนะฮะ
โอ้โห เออ
จำหลัด
อ๋อ
จำหลัดสินเทาพี่มาแล้ว
เอาปากดี
ได้ฮะ
วันดีวันดีเคลียร์กับไอ้จ่อยยังมึงอ่ะ
อ๋อ
คนข้างหลังเหน่งไว้น็อตป่ะฮะ
ทะเลาะ นี่หนึ่งไว้น็อตมาฮะ
นี่นี่ พ่อปอสวัสดีครับพ่อปอ พี่พี่พี่จูนบอกขำรู้แฟบเขาบอกรู้แฟบ โทษโทษพี่นุ้ยโทษโทษโอ้ย
พี่จูนไม่เป็นไรพี่จูน พี่พี่ เราเคยนัดกันและพลาดกันมาทีแล้วนะ
อ่าใช่
ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะไปกินข้าวร้านพี่นะแล้วก็จะพาพี่ตุ้ยพาเต๋าพากัดพาน้องแป้งพาบาสพามาร์ค
ได้เลย ได้เลย
แล้วก็เพื่อนๆในเนี้ยไปนั่งกินข้าวร้านพี่นะ
อ่า
เสียดายเสียดายคราวที่แล้วแหมผิดพลาดทางเทคนิคไม่ใช่หรอกครับพี่ก็ติดภารกิจ ยังไงนะคราวคราวต่อไปนะ
ครับ
ครั้งหน้ายังไงต้องเจอกันนะ
อ่า
ของอย่างนี้นะมันมีโอกาสนะ
ใช่เลยพี่
ครั้งเนี้ยอาจจะ ชะตาฟ้าลิขิตไม่ตรงกันแต่ครั้งต่อไปห้ามพลาดเด็ดขาด
แน่นอนครับ
ถูกต้องเลยต้องเจอกันนะ
ครับพี่
รูฟี่เจอกันรูฟี่
ใครเนี่ย ดูมาตั้งหลายปีไม่เคยได้ยินเสียงนี้ พี่คิวถามทัดกัดทำไมจ่อยๆวะวันนี้
อะ
กัดเมารถ
ใช่ครับผม
น้องกัดเมารถ
ผมเมารถ ฮะ
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แล้วก็มันเบี่ยงขึ้นเขาไงเราขึ้นเขาอะไรนะพี่
นี่เอาเป็นอ่าเขาดอยพระธาตุดอยตุง
ดอยตุงเสร็จ
ครับพี่นุ้ย
แล้วขากลับก็เรามาขึ้นเขาอีกทีหนึ่ง
อ่า
โอ้โหแต่ไปดอยตุงนี่ถือว่าสุดยอดมาก
ครับผม
นะครับไปห่มผ้าพระธาตุ นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิตมาก
ใช่พี่
หลายคนต่อหลายคนยังไม่มีโอกาสได้ทำแบบพวกเรา
ใช่
นะครับการที่จะขึ้นไปดอยตุงเนี่ยไปห่มผ้าพระธาตุเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ครับ ใช่
นะครับแล้วก็เป็นพิธีใหญ่
ครับพี่นุ้ย
นะครับเรามากันสามวันติดๆเนี่ยนะฮะวันแรกนี่ก็ไหว้พระเก้าวัดแล้ว แล้ววัดทุกวัดชื่อมีสีหมดเลย
อ่า
หลายสีเลยนะ
ครับพี่
สีอะไรบ้างผมจำไม่ได้
โอ้ยเยอะครับเก้าวัด
สีสุดท้ายคือสี
สี ที โอ เอ
อ่า นึกแล้วพี่เนี่ย่
นี
รู้ใจน้องที่สุดเลย
นี่ ยังไง
พี่ถึงส่งไป ต้องสี ที โอ เอ แน่ๆคือสี ที โอ เอ เนี่ยก็คือเอาไปทาวัด
ใช่กำแพงเขาซีด
แข่งเขาสิ้นแค่นั้นเองนะฮะพี่ตุ้ยโอเคครับผม
ครับผม อ่าโอ้ยจากไหน
ไอ้เหี้ยไม่รู้จะหันไปทางไหนแล้ว
คุณพี่จากไหน
กล้องเยอะที่หายเลยบนรถเนี่ย ใคร
คอมเมนต์ถามมาบอกพี่นุ้ยกินเบียร์หรือยังครับ
กินเบียร์ยัง
โธ่ เห็นพี่เป็นคนยังไงมึงบ้าหรือเปล่า
เออ เออ
แดกอยู่เหี้ย
อ้าว
เจอทีไรถามทุกที นี่เจอไอ้แจ๊ดนี่ก็ถามถามตลอดเลย
นี่
ดื่มยังเมาปะเนี่ยเมาอ่ะ
เออ
คนเรามันก็มีบ้าง
ครับพี่
เออสุรามันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ครับผมนี่
เออมาสุรา
ฮะ
เมระยะมาเป็นระยะระยะ
เอ้า อ้าวมีศีลห้าพี่ก็ต้องได้ดิ
สินห้าก็ได้บ้างนิดหน่อย
เอ้ายังไงพี่ต้องต้องบอกคนดูหน่อยแล้ว
อปานาเขาว่าห้ามฆ่าสัตว์แต่ถ้าฆ่าไปไว้ก็ได้ครับได้ครับอทินนาเขาว่าห้ามลักทรัพย์ถ้าตำรวจไม่จับก็ได้ครับได้ครับอมุสาเขาว่าห้ามพูดเท็จถ้าตำรวจสำเร็จก็ได้ครับได้ครับ
สาธุ
ครับได้ครับได้ครับ
สุระ
อะไรวะ อ๋อกาเมเขาว่าห้ามไม่ใช่
ไม่เขาว่าห้ามเล่น สุราแล้วก็แปลว่า
สุรานี่เขาแปลว่าเหล้าถ้ามีเงินซื้อเขาก็ได้ครับได้ครับ
สาธุ
อากาเมเขาว่าห้ามเล่นชู้ผัวเขาไม่อยู่ก็กินตับกินตับ
อ้าวตับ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 ผมชอบเลี้ยงมา
ไปเที่ยวไม่ไปก่อนเลย
<laughs> เข้าเลยพี่เข้าเลยพี่นุ้ย ไปเลย
ได้ถ้าชอบเร็วๆก็ได้
<laughs>
แต่พี่ชอบอะไรที่มันเออค่อยๆไป พี่ก็ไม่ค่อยได้ท่องหรอก
ใจจริงๆไงคือลืม
ไม่เป็นไร สนุกสนานกันไป
เออ พี่โจ๊กพี่โจ๊ก โจ๊กไอศครีม
โอ้โหพี่จ๊อกสวัสดีครับ
สัญญาณดีมาก
เพิ่งรับเป็นเพื่อนกัน เขาก็ตามเรานานแล้วเราก็ตามเขานานแล้วแต่ยังบังเอิญไม่ได้เจอกันพี่โจ๊กไอศครีมขอบคุณมากครับ
เออ ใช่ สวัสดีครับพี่
อุตส่าห์เข้ามาดูพี่ๆน้องๆของพวกเรานะ
เราก็ติดตามดูเขาก็ไลฟ์ทาง TikTok บ้าง Facebook บ้างมีโอกาสก็คงไปติดตามกันนะครับ
อ่ะพวกเราก็ทำมาหากินกันไป
พี่จูนบอกอนุโมทนานะครับขอให้พี่นุ้ยได้บุญเยอะๆคุณสนคนสระแก้ว
ครับผม
อ่าเขาบอกขอเพลงนะหน้าทอง
แม่ เสียดายจริงๆเลย
อ่า
ไปเที่ยวกันไหมหยุดไปเนี่ย มันงั้น
พี่เก็บไว้
ดอกสุดท้ายได้หาแน่
เก็บไว้พี่เก็บไว้ตอนใกล้
ไม่อยากเก็บอยากระบาย
ใกล้ใกล้ถึง ใกล้ๆถึงเดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวมาเลย
แล้วแต่น้องเต๋าแล้วกัน
พี่โอ๊ตเขาบอกว่ารูปที่พี่ตั๊กใส่ชุดล้านนาแล้วจุดเทียนกันเนี่ยเหมือนงานแต่งเลยนะครับพี่นุ้ย
อ๋อเขาก็จริงๆแล้วให้ผมใส่นะชุดล้านนาอะไรเงี้ย
แต่เป็นเป็นไงพี่
โอ้โหมันเราไม่ถนัดไง
เออ
พี่เป็นคนที่อะไรมาติดคอมาปิดตรงคอหน่อยแล้วก็มาห่อหุ้มอะไรอย่างเงี้ยร้อนๆเงี้ยเราไม่เอาเลย
เออ ครับ
แล้วก็ใส่ชุดธรรมดาใส่เสื้อเอ่อคอจีน
เออ
แล้วก็ใส่กางเกงปกติไปแล้วไปจุดเทียนชัยแค่นั้นเอง
เออ เออแม่ดาวเขาบอกว่าหา
แม่ดาวจาก
แม่แม่ดาวทีเจขาส่งอ่ะ
อ่าตกแม่ดาวตกลงให้พวกผมไปไหมชุดนี้ไปไหม
เขาบอกพัน เออวันนั้นที่ที่จะไปงานอ่ะ
เนี่ยวันที่สิบห้าธันวาที่จะแต่งลูกชายอะไร
เออ แม่
อ้าวตอนนี้เจอด่านแล้วเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะให้ด่านตรวจก่อน
เออ ดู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 
ดูก่อนดูด่านดูด่านดูด่าน
ไม่ใช่ นี่สวัสดีครับพี่จูพี่โจบอกขอ
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่น้องประชาชนนะตอนนี้ถึงด่านแล้วนะ
เออ
เราก็ต้องดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะและเราเดินทางมาจากเชียงรายแล้วก็มาเจอด่านอย่างเงี้ย
ใน ท่านครับ เออ
บางทีมันมีขนส่งยาเสพติดได้นะ
ใช่ไหมครับท่าน
แล้วก็ดูแลแล้วก็ดูดินี่เห็นไหมปล่อยถลุยเลย
<laughs> เขาได้ยินเสียงท่านเนี่ย
สบาย ปล่อยฉลุยเลยปล่อยฉลุยเลยสบายเลย
ปล่อย ไม่มีพลาดอ่ะ
ไม่มีพลาดเลยสบายเลย
มากับท่านนะ
มากับผมไม่สบายอยู่แล้วของอะไรทุกอย่างก็ปล่อยผ่านหมดแล้วนะ
ถ้าใครเป็นถ้าสมมติว่าเหตุการณ์ดีๆเนี่ยถ้าการดูแลเนี่ยถ้าไม่ทำแล้วใครจะทำฮะ
เออผมไม่ทำแล้วใครจะทำอ่ะ
<laughs> อย่างเหตุการณ์การเอ่อ <laughs> อะไร
พอ ไม่เอา เอ้ยกูลุ้นวันที่ยี่สิบสี่อยู่ไอสัตว์
ยี่สาม ยี่สามยี่สาม
เอามันก็ลุ้นยี่สิบสามไม่ได้กูลุ้นยี่สิบสี่เป็นที่อะไรล่ะ
เขาประชุมยี่สาม
ไม่ต้องพูดแล้วเอาของพวกเรา เอาดีๆเอาดีๆ
เออ เขาบอกอะไรบุยบุยจุกรู
นะครับบุยบุยครับ
พี่ตั๊กมีแฟนยังคะ
เอาไอ้แป้งไอ้กัดทักทักหน่อยลูกไป
เออเออเอาเอา
โอ้ยอะไรเนี่ยอ่าสวัสดีครับอ่าคุณคุณมิ้นบอกทักทายพี่นุ้ยมานะครับแล้วก็คุณอะไรเนี่ยอ๋อแม่ดาวอ๋อคุณสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีสวัสดีครับเขาบอกว่าเขาบอกว่าลูกบาสนี่นั่งเบาะหลังคนเดียวเงียบไหมจ๊ะลูก
ครับ สวัสดีครับแม่